เอาใหม่จุดเริ่มต้นตรงนั้นครับอ่ะอ่ะอ่ะตบมือเชียร์เลยแล้ว เอออ่ะตบมือเชียร์พี่เขาหน่อยแล้วมา
Sorry หนูไม่ขี้เกรงใจไม่ได้มีลวดลาย
อ่ะ มา
คนเรียบร้อย
มา อ่ะ
ดีไม่
อ่ะ มา
มีแม้แต่รอย
มา
กิดล้อพลอยตึกตึกตึกไม่เปิด
ไม่รับครับผมแม่บอกอย่าเพิ่งรับใช่ไหม
มันหลุดที่โดนบังคับฝืนมันไม่ได้
เบามากเลยอ่ะถ้าเบาพิธีกรไม่รับ ยังเบาอยู่ เบามาก เบามากอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเต้นแรงไง พอแล้วพอแล้ว อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลย ก็เพื่อปรากฏว่าพี่ถ้าพวกพี่จะมาเล่นใหญ่กันขนาดนี้พี่ก็ต้องให้หนูมาประกวดถึงเวทีนี้เลย เอาละครับตอนนี้ครับเราจะทำการประกาศผลแล้วนะครับว่าหนึ่งเดียวที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศจะเป็นทีมใดบ้างนะครับผมจะทำการประกาศผลจากรางวัลชมเชยก่อนรางวัลชมเชยของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดรางวัลนั่นหมายถึงถ้าเป็นชื่อเราอยากให้ทุกคนตบมือเป็นกำลังใจและช่วยเฮดังๆให้กับเพื่อนทุกๆทีมได้ไม่ได้ แม้ว่าชื่อทีมที่ประกาศจะไม่ใช่ทีมเราก็จะช่วยกันเฮดังๆได้ไม่ได้ ทุกท่านครับเพราะสุดท้ายครับพวกเราคือลูกหลานคนไทยเขาจะเป็นอนาคตของเราเขาจะเป็นศิลปินที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราในอนาคตอย่างแน่นอนดังนั้นถ้าไม่ใช่ทีมเราสุดท้ายความรักความสามัคคีคือหัวใจสำคัญในการประกวดบนเวทีนี้ครับและตอนนี้ครับผมจะทำการประกาศผลนะครับทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยครับแต่ก่อนที่จะประกาศผลต้องขอเชิญนะครับตัวแทนคณะกรรมการที่จะมาขึ้นมอบรางวัลชมเชยท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญครูแป้งครับบุรินทร์ประเสริฐแสงขอเสียงปรบมือดังๆเลย โอ้โห ครูแป้งขึ้นมานะครับหรือว่าลีมินโฮนะครับ เกาหลีดงบังกันเลยทีเดียวอ่ะครูแป้งจะทำการมอบรางวัลชมเชยให้สำหรับทีมแรกนะครับโดยที่ครูแป้งจะมอบให้รางวัลชมเชยทั้งสามทีมเริ่มต้นจากทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยทีมแรกในการประกวด เอ ไอ Thailand Character Give to Give Singing and Dancing Contest สองพันยี่สิบ ของเราทีมแรกได้แก่ทีม อย่าลืมถ้าไม่ใช่ชื่อทีมเราก็ต้องเฮนะ และรางวัลชมเชยทีมที่หนึ่งได้แก่ทีม Angel Team ตบมือหน่อยขอเรียนเชิญเลยนะครับ ทั้งทีมเลยนะครับ Angel Team นะครับได้รางวัลชมเชยทีมแรกนะครับได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาทเย้ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหรียญทองมากเชิญเลยนะครับครูแป้งจะเป็นตัวแทนในการมอบนะครับให้สำหรับทีมที่หนึ่งของเรานะครับที่ได้รับรางวัลชมเชยครับ
ก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละ
อาสามคนมาอยู่ฝั่งนี้นะครับขอให้ครูแป้งอยู่ตรงกลางนะครับ
แต่เราไม่อยากได้สามพันนะ
มองกล้องนะครับ อ่ะเด็กมองกล้องด้านหน้านักร้องมองกล้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้องน้อยฝั่งนี้เดี๋ยวครูแป้งจับจับจับที่แผ่นป้ายโอเคเดี๋ยวน้องมาฝั่งนี้ครับโอเคครับมาแล้ว โอเค เดี๋ยวขยับให้ครูแป้งนิดนึงนะครับนี่ครับโอเคอ่ะครูแป้งมาเรียบร้อยครับขอบคุณครับ อ่าวอลป้ายนิดนึงอย่าบังหน้าน้องครับอ่าโอเคครับอ่ามองกล้องนะครับโอเคอ่าเห็นพวกเราหล่อสวยทุกคนนะครับ หนึ่งสองสาม เย้ตบมือดังเลย เย้ Action ทีมขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญทีมแรกพักผ่อนทางด้านข้างได้เลยนะครับครูแป้งอยู่กับเราต่อนะครับเพราะเราจะทำการประกาศรางวัลชมเชยทีมต่อมา รางวัลชมเชยในการประกวดบนเวทีนี้ของเรา เอ ไอ Thailand Character Singing and Dancing Contest สองพันยี่สิบ ทีมต่อมาได้แก่ทีม ทีมอะไรดี สัญญาก่อนถ้าไม่ใช่ทีมที่เราเชียร์อย่าลืมเฮดังๆให้เขาด้วยทีมเด็กวัดครับ ขอเสียงปรบมือด้วย เชิญเด็กวัดเลยนะครับมาเลย ได้รับรางวัลชมเชยนะครับในการประกวด เอ ไอ Thailand Character Give to Give Singing and Dancing Contest สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวนักร้องนะครับรับนะครับ
ประกวด
ป้ายรางวัลนะครับกับครูแป้งนะครับผมซึ่งเป็นตัวแทนคณะกรรมการนะครับในการคัดเลือกและวันนี้ครับให้เกียรติในการมามอบรางวัลด้วย
กับชุดชมพูก็เป็น
ป้ายลงนิดนึงนะครับโอเคดีมากครับ
ชมพูร้องเก่ง
หน้าเราสำคัญสุดครับเพราะรูปนี้จะเป็นรูปที่สร้างประวัติศาสตร์และที่สำคัญครับเป็นคือเด็กๆทุกคนทำได้ดีมากๆและยอดเยี่ยมทุกคนทุกทีมจริงๆนะครับ ถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเย้ เด็กวัดผ่านไปแล้วครูแป้งยังอยู่กับเราก่อนนะครับเพราะเรายังมีรางวัลชมเชยทีมต่อมานะครับทีมที่สามรางวัลชมเชยในการประกวด เอ ไอ Thailand Character Singing and Dancing Contest สองพันยี่สิบ ทีมที่สามได้แก่ทีม อย่าลืมเฮนะ ทีมณัฐเวชครับ มาเลยสาวสวยของพี่เก่งมากนะครับเออ ตัวเล็กขนาดนี้แต่พลังไม่ธรรมดาวันนี้เทียบชั้นสู้รุ่นพี่ได้อย่างสุดใจ รุ่นพี่รุ่นพี่ ได้อย่างสุดใจเลยโอเคอ่ะเอาป้ายไปลงนิดนึงนะครับ อ่ะขอขอขอด้วยนะเอาปล่อยปล่อยมืออ่าประมาณเอวโอเคจับไว้ดีมากครับ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหรียญทองมากๆเลยต้องบอกเลยนะครับนี่คือรางวัลชมเชยต้องเก่งมากๆแล้วขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะครับผ่านไปแล้วนะครับรางวัลชมเชยทั้งสามรางวัลแล้วต้องขอบคุณครูแป้งนะครับที่ให้เกียรติมามอบรางวัลขอเสียงปรบมือให้กับครูแป้งด้วยครับ อุรินทร์ประเสริฐแสงนะครับคุณครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเต้นนะครับผลักดันศิลปินชื่อดังต่างๆเข้าสู่วงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นเนยแจมเนโกจัมนะครับพิกเลตชูการ์อายหนูนาหนูธิดาและศิลปินต่างๆครับที่นะครับคุณครูได้ผลักดันได้สอนจนเขากลายเป็นมืออาชีพครับและก่อนที่ผมจะประกาศรางวัลชมเชยท่านต่อมานะครับผมต้องขอเรียนเชิญครูกิ๊กนะครับวิภาพรกิจคุ้มนะครับคุณครูและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเต้นอีกหนึ่งท่าน คือเร้าใจเหมือนได้ครูกิ๊กเต้นแต่ก็เกรงใจ <laughs> ครูกิ๊กบอกว่าวันนี้ไม่กรรมการไม่ขออนุญาตโชว์สเต็ป <laughs> เอาละครับและครูกิ๊กจะมอบรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะครับและรางวัลชมเชยทีมที่สี่ ได้แก่ทีม ทีม ที เอ็น The Angel ครับขอเสียงปรบมือด้วย ขอเชิญเลยนะครับทั้งทีมเลยนะครับ
แม่แม่ใหม่ไทย
เอาละครับ นะครับครูกิ๊กก็จะมาเป็นผู้มอบครูกิ๊กยืนตรงกลางครับอมอบให้กับนักร้องนะครับจะเป็นตัวแทนในการรับป้าย ไปไปลงไปลงนิดนึงนะครับไว้ระดับเอวนะครับเอาไปแผ่นป้ายลงนิดนึงโอเคจะได้เห็นหน้าน้องชัดๆพอหนูน้องช่วยครูกิ๊กถือเลยถือถือด้านข้างถือด้านข้างอ่าปล่อยปล่อยมือด้านล่างปล่อยมือด้านล่างโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะบังเดี๋ยวจะบังเดี๋ยวจะบังหน้าเราเอาปล่อยปล่อยปล่อยไปลงนิดนึงโอเคสวยเอาปล่อยลงเออสวยมากอ่าเรียบร้อยโอเคสวยมากครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นี่คือรางวัลชมเชยทีมที่สี่แล้ว เดี๋ยวเชิญน้องๆพักผ่อนทางด้านข้างได้เลยครับต่อไปเป็นรางวัลชมเชยทีมที่ห้าชมเชยจะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดรางวัลนะครับและรางวัลชมเชยทีมที่ห้าได้แก่ทีม ทีม Star Dance ครับ ขอเชิญทั้งทีมเลยนะครับน้องๆจากทีม Star Dance นะครับได้รับรางวัลชมเชยนะครับได้รับนะครับเป็นทุนการศึกษา สามพัน บาทนะครับเรียนเชิญครูกิ๊กนะครับเป็นผู้มอบรางวัลชมเชยให้สำหรับน้องๆทีม Star Dance เก่งมากๆเป็นมืออาชีพได้เลยและเชื่อว่าอนาคตจะสามารถก้าวขึ้นเป็นศิลปินมืออาชีพขอบคุณคณะกรรมการนะครับผมที่คัดสรรน้องๆมาเป็นอย่างดีจนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับเราในวันนี้และต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่มีหัวใจในการรักการร้องการเต้นมาโชว์พลังและแสดงให้เราเห็นว่าพวกเขาสามารถเป็นมืออาชีพได้ในอนาคตนะครับ
เหมือนท่าเต้นกับร้องมันคนละเรื่อง
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
ดูมันคนละเรื่อง
และต้องขอบคุณนะครับครูกิ๊กด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติในการมามอบรางวัลกับเราขอเสียงปรบมือดังๆให้ครูกิ๊กด้วยครับ เอาละครับตอนนี้ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผมท่านต่อมานะครับที่จะมาเป็นผู้มอบรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะครับขอเรียนเชิญครูเจนะครับเจติยาอ่อนแช่มครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วย ครูเจนะครับเป็นคุณครูจากสถาบัน เค พี เอ็น Music Academy ครับและรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลสุดท้ายจะเป็นทีมใดตอนนี้ต้องติดตามลุ้นกันนะครับและรางวัลชมเชยทีมที่หกได้แก่ทีม ทีม Double S Junior ศูนย์เยาวชนคลองกลมเฮดังๆเลย ตื่นเต้นมากได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาทนะครับผมขอเรียนเชิญครูเจนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับครูเจตรงกลางเลยนะครับเอาตบมือดังๆด้วย ยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณครูเจแล้วนะครับและขอแสดงความยินดีนะครับกับทีม Double S Junior ศูนย์เยาวชนครองกลุ่มด้วยครับ
แต่รักไทยอะเขามาทีไรเขาไม่เคยได้ทุกปีเลย
ตื่นเต้น
ผลัดเปลี่ยน
มากๆนั่นหมายถึงอีกหนึ่งรางวัลจะเป็นรางวัลชมเชย
ปีนี้เอมมี่ร้องดี แต่คิดว่าน่าจะเอมมี่ออก
และ สามทีมที่เหลือจะเป็นทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองครับ
น่าจะเอมมี่ออก
และรางวัลชมเชยทีมสุดท้ายทีมที่เจ็ดได้แก่ทีม ทีมอะไรดีครับ ทีม รักไทยโอครับขอเสียงปรบมือด้วย เอาละตื่นเต้น นะครับขอเรียนเชิญนะครับครูเจนะครับเป็นผู้มอบนะครับทุนการศึกษา สามพัน บาทนะครับ
แต่นั้นเป็นทีมโรงเรียนโรงเรียนกรุงเทพอะไรเนี่ย
นักร้องนักร้องเชิญได้เลยนะครับ
อ๋อโรงเรียน
เชิญได้เลยครับขอบคุณครับระหว่างคือพอดีพ็อปพ็อปแน่นมากนะครับเพชรเม็ดหนึ่งไปเกี่ยวกัน
กรุงเทพเลยพระแม่มารีกรุงเทพ
<laughs> อ่ะป้ายป้ายลงนิดนึงครับอ่ะนักร้องอ่ะป้ายลงนิดนึงเห็นหน้าน้องๆชัดเจนนะครับ
เออมีโอกาส
รักไทยโชว์นะครับเป็นทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยทีมที่เจ็ดนะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับและก็ต้องขอบคุณนะครับครูเจเจติยาอ่อนแชมป์ด้วยนะครับคุณครูนะครับผู้ฝึกสอนทักษะทางด้านการใช้เสียงจาก เค พี เอ Music Academy ขอเสียงปรบมือดังๆเลย ขอบคุณครูเจด้วยนะครับและตอนนี้ครับ ผลอยู่ในมือของผมแล้วผมจะทำการประกาศเรียงลำดับนะครับเริ่มต้นจากรองชนะเลิศอันดับที่สองหรือรางวัลที่สามครับจะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับประกาศเกียรติคุณเอาตบมือหน่อยแล้ว และต้องขอเรียนเชิญตัวแทนคณะกรรมการนะครับที่ขึ้นมามอบนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณวงพดาจันทร์สิรินะครับผู้อำนวยการสโมสรแอปเปิลยิ้มขอเสียงปรบมือดังๆเลย หรือพี่ติ๊กนะครับสวัสดีด้วยนะครับนะครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับละครเวทีต่างๆมากมายวันนี้พี่พี่ติ๊กละเอียดมากเรื่อง prop องค์ประกอบ performance acting ทุกอย่างคัดสรรเป็นอย่างดีจนได้ทีมที่ได้รับรางวัล
มีโอกาสปิ๊งปิงที่หนึ่งเคยที่หนึ่งมาแล้วไง
รองชนะเลิศอันดับที่สองหรือที่สามของเราได้แก่ทีม
แล้วกรรมการทุกคนจำได้ เขาออกรายการเดียวกับย่าไงตอนแรกตรงนั้นทีมเดียวกันเลยสนิทกันเลยอะ
ทีมไหนดีครับน้อง
สเต็ป
เก่งทุกทีมทุกทีมสามารถได้ที่หนึ่งหมดแต่ที่สามของเราคือทีม ที เค Star Dance ครับขอเสียงปรบมือด้วย
ลูกที่หาไม่ทัน
ชอบมากอ่ะกราบเท้าย่าโมยังตาตรึงใจ แล้วผมอเล็กอ่ะเป็นคนโคราชด้วยไงเออให้กำลังใจร้องตามโดยตลอดและน้ำเสียงต้องบอกเลยว่าถ้าพี่สุนารีราชสีมามาเจอเนี่ยต้องร้องว้าวมากทั้ง
ไม่ได้
inner ทั้งน้ำเสียงทั้ง prop ต่างๆทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับนี่คือทีมที่ได้รับรางวัล
ถ้าสีทองเปลี่ยนเป็นบีเอ็มนะตอนแรกตอนแรกเขาจองบีเอ็ม บีเอ็มไม่ว่างถ้าเปลี่ยนเป็นบีเอ็มที่หนึ่งแน่
รองชนะเลิศอันดับสองได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท ตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะครับและต้องขอบคุณนะครับผมสำหรับพี่ติ๊กวงพดาจันทร์สิริด้วยนะครับผู้อำนวยการสโมสรแอปเปิลยิ้มตบมือดังๆให้พี่ติ๊กด้วยครับ
แต่สเต็ปมันสอนสองปีแล้วนะสามสองสามปีแล้วนะไม่เคยได้ที่หนึ่ง
ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นอย่างไรแล้ว
จริงๆมีโอกาสที่หนึ่ง
นะครับตอนนี้นะครับพี่อเล็กจะทำการประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะครับแต่ผมต้องขอเรียนเชิญผู้ที่จะมามอบรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับขึ้นบนเวทีก่อนดังนั้นนะครับถ้าพี่อเล็กประกาศทีมไหนได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับน้องจะได้เป็นแชมป์ประจำปีนี้นะครับแต่ตอนนี้ครับผมต้องขอเรียนเชิญตัวแทนคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศ
ปิงปิงร้องดี แต่สเต็ปสเต็ปก็สอนทุกปีไอ้ที่สเต็ปก็ที่สอนทุกปีเลยนะ วายกันเลยของก็ชุดเชิดเขาก็โอเคอะ
อันดับหนึ่งนะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับครูเอนะครับสยุมภูนิลวันนะครับโปรดิวเซอร์ศิลปินชื่อดังขึ้นมาบนเวที ไม่ว่าจะเป็นนะครับพี่เบิร์ดธงชัยเมฆอินไตพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มและเป็นครูผู้สอนร้องเพลงให้กับลิซ่าแบล็คพิงค์อีกด้วย อาจารย์ครับปั้นเด็กที่นี่ต่อนะครับ <laughs> แมวมองต้องอยู่ที่นี่เลยนะครับเราต้องการศิลปินระดับโลกนะครับที่จะมาจากเวทีการประกวดกับเรานะครับ
กรรมการปิงปิงเนี่ย กรรมการผู้หญิง ปิงปิงได้แน่เลย
ดังนั้นถ้าผมประกาศทีมไหนได้แชมป์อีกทีมหนึ่งจะขึ้นมารับรางวัลก่อนนะครับเอาละครับ และทีม ที่ได้รับ รางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวด เอ ไอ Thailand Character Singing and Dancing Contest สองพันยี่สิบ ได้แก่ ชื่อที่ถูกประกาศจะเป็นรางวัลชนะเลิศ และชื่อที่ไม่ถูกประกาศจะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแต่ทีมงานของเราทำการบ้านด้านมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ทุกท่านได้ลุ้นยิ่งขึ้น ผมมีเพลงของน้องใช่ไหมที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งเปิดขึ้นปุ๊บทีมนั้นคือแชมป์ของเราเลยเออเออ เพลงไหนจะขึ้นมาพอเพลงขึ้นมาปุ๊บพี่อเล็กจะทำการประกาศชื่อทีมทันทีจำชื่อเพลงตัวเองได้ใช่ไหม ตอนเดี๋ยวน้องบอกไม่ได้ตอนนี้อื้อมากตอนนี้อยากรู้ว่าใครคือแชมป์เพลงขึ้นมาปุ๊บนั่นคือทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและ ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเขาประกวดเพลงนี้ครับ เฮ้ย เย้ ขอเสียงปรบมือให้กับสเต็ปสตูดิโอ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับและตอนนี้ครับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับคือ Seven Seven Girl นะครับขอเสียงปรบมือกับ Seven Girl ด้วย Seven Girl นะครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับใบประกาศเกียรติคุณนะครับนะครับและขอเชิญนะครับครูเอนะครับสยุมภูนิลวรรณนะครับโปรดิวเซอร์ศิลปินชื่อดังเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขอเสียงปรบมือดังๆด้วย และแชมป์ประจำปีนี้ของเราเฮดังๆเลยสำหรับ Step Studio และวันนี้นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับผมผมต้องขอเรียนเชิญนะครับ ท่าน กรรมการผู้จัดการบริษัท Animation International ประเทศไทยจำกัดนะครับผมคุณปริพันธ์หนุนภักดีจะเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศกับทุนการศึกษา สองหมื่น บาท สวัสดีพี่ถุงด้วยนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พี่ถุงนะครับผมได้วันนี้มาเป็นผู้มอบพี่ถุงเชิญตรงกลางเลยครับ คุณปริพันธ์หนุนภักดีจะมอบทุนการศึกษา สองหมื่น บาทนะครับพร้อมกับโล่รางวัลนะครับผมจากทาง เอ ไอ Thailand Character โล่สวยมากนะต้องบอกเลยว่าออกแบบดีไซน์มาเป็นพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ